สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปในวันนี้นะคะเตยจะพูดเรื่องการล้างหน้าให้ถูกวิธีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการล้างหน้าที่ถูกวิธีเนี่ยนอกจากจะช่วยทำให้ผิวเราห่างไกลจากสิวนะ ยังจะช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ด้วยนะคะ คือการล้างหน้าให้สะอาดอะทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันก็จะทำให้หน้าเราใสไม่เกิดสิวใช่ไหมแต่การทำให้ป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอะมันทำได้ยังไงแค่การล้างหน้าเพื่อนๆอาจจะงงเนอะคือจริงๆแล้วบางทีอะเราใช้พวกเครื่องสำอางที่มันกันน้ำเนอะแล้วเราก็ใช้ cleanser ที่ไม่ถูกกับไอ้เครื่องสำอางอันนั้นนะทำให้เวลาเราล้างหน้าเราต้องใช้ pressure ในการถูในการล้างมากขึ้นมันก็จะทำให้เกิดริ้วรอยเร็วขึ้นนะคะ การใช้พวก cleanser ให้ถูกต้องตามสิ่งที่ควรจะเอาไปล้างเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะเออบางคนก็อาจจะลืมนึกไปคิดว่าแบบตัวเดียวใช้ได้ทั้งหน้าอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็การล้างหน้าจริงๆแล้วอะแบ่งเป็นสองส่วนเนาะคือเป็นส่วนที่เป็นอุปกรณ์หรือเป็นเครื่องสำอางในการล้างเนอะแล้วก็เป็นวิธีในการล้างนะคะ เดี๋ยวเตยจะพูดเรื่องพวกเครื่องสำอางแล้วก็อุปกรณ์ก่อนเนอะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ที่เตยใช้อยู่ในตอนนี้ค่ะ หลักๆนะคะก็จะมีสี่ตัวนะที่เตยใช้อยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือตัวแรกเป็นตัวนี้คือเป็นเอ่อ Nivea Micellar Air Skin Breathe Micellar Rose Water นะ แล้วก็มีตัวนี้เป็น oil ของ Biore นะคะ แล้วก็ balm ของ Ken Zero ของ Banila Co เนอะแล้วก็เป็นโฟมล้างหน้าของ Banila Co เหมือนกันนะคะ เอ่อปกติเวลาที่เตยแต่งหน้าแบบหนักๆอะ่ะ เตยก็จะใช้สามตัวนี้เนาะ แล้วก็วันไหนที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะ ก็ใช้อันนี้ แล้วก็ถ้าวันไหนที่แต่งหน้าเบาๆแบบไม่ได้ทารองพื้นอะไรเงี้ย ก็จะใช้สามตัวนี้ มันแตกต่างกันยังไง เอ่อวันที่ไม่ได้แต่งหน้าทำไมเราต้องใช้ไอ้พวก oil พวกนี้ เพราะว่าวันที่เราไม่ได้แต่งหน้าเราก็ทากันแดดนะทุกคน คือบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยกันแดดมันเป็นครีมบำรุงนี่ทำไมเราต้องแบบต้องใช้อะไรพวกนี้ในการล้างออก คือกันแดดอะมันติดทน บางทีบางครั้งอะใช้แค่โฟมล้างหน้าอย่างเดียวอะมันเอาออกไม่หมดนะทุกคน มันเป็นสาเหตุที่ทำให้สิวขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะ ทุกวันทุกครั้งที่ทากันแดดก็ควรจะใช้ oil ในการล้างด้วยนะคะ เพื่อให้กันแดดมันออกหมดนะ แล้วก็ค่อยไปใช้โฟมล้างหน้าตัวอื่นอีกต่อต่อต่อไปนะคะ แล้วก็บางวันที่เตยไม่ได้แต่งหน้าหนัก แต่ว่าแบบมันจะมีบางวันที่แบบทาแป้งแต่ว่าติดขนตาปลอมอะไรเงี้ย เตยก็จะใช้ตัวนี้ร่วมด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เตยใช้ในการ เช็ดขนตาปลอมออกนะคะ แล้วก็ remove พวก liquid lipstick นะ แล้วก็เช็ดมาสคาร่าที่มันกันน้ำนะ ปกติวิธีใช้นะคะ ก็เขย่าใช่ไหม เสร็จแล้วก็เทใส่สำลีเนาะหรือไม่ก็ใส่คิวทิปแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีใช้ของเตยอะปกติเตยจะเทให้มันชุ่มๆเลยนะ แล้วก็เหมือนเอาไปแปะไว้ สมมุติว่าจะเช็ดตรงตาใช่ปะคะ ก็แปะไว้สักสิบวินาทีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลูบออกเนาะ เพื่อไม่ให้ผิวหนังตรงนั้นมันเป็นเกิดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ตรงส่วนช่วงปากที่ทาลิปปิดลิปสติกก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็บางทีเหมือนมาสคาร่าหรือว่าแบบอายไลเนอร์มันออกไม่หมดอ่ะ ก็สามารถใช้เป็น Q-tip อันนี้ค่ะ ขยับขยับแล้วก็เทแล้วก็เช็ดเขาออกได้นะคะ อันนี้เป็นตัวแรกตัวเริ่มต้นที่เราใช้ล้างหน้านะ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องอ่ะตัวที่เป็น oil Biore อันนี้นะคะ ถ้าแต่งหน้าไม่หนักอ่ะก็คือหน้าแห้งๆอย่างเงี้ยกดปั๊มน้องเขาออกมาใช่ไหมแล้วก็นวดนวดวนๆแล้วก็ใช้น้ำแถบๆแล้วก็ล้างออก อันนี้ก็คือใช้ตัวนี้ได้เนาะเสร็จแล้วก็จะมาต่อที่โฟมล้างหน้าอันนี้เนาะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่เตยแต่งหน้าหนักๆแบบไปบินทารองพื้นทา primer แบบฉีดสเปรย์อะไรเงี้ย เตยก็จะใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้คือ Banila Co Cleanse It Zero นะคะ เขาจะเป็น balm นะ เนื้อสีขาวแบบนี้นะคะ ก็วิธีใช้ก็เหมือนกับ oil ตัวเมื่อกี้เลยนะ ก็คือควักออกมาหน้าแห้งๆ ก็นวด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 วนไป แล้วก็เอาน้ำแถบๆๆๆแล้วก็ล้างออกนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเวลาแต่งหน้าหนักๆหนาๆหนักๆอ่ะพอนวดนวดวนไปอ่ะมันจะเห็นชัดเลยว่ารองพื้นมันหลุดออกมานะคะ เพราะว่าตัวเนื้อสีขาวของเขาอะเปลี่ยนเป็นสีเนื้อรองพื้นเลยนะ คือตัวเนี้ยเตยชอบมาก ตั้งแต่ใช้มาคือชอบ balm ยี่ห้อนี้มากที่สุดนะคะ เสร็จแล้วพอหลังจากตัวนี้ใช่ไหมเพื่อความชัวร์ว่าหน้าเราจะสะอาดนะ เตยก็ใช้ตัวนี้ต่อนะคะ เป็น cleanser นะ ที่ชอบตัวนี้เพราะว่าใช้แล้วหน้ามันไม่แห้งเนอะ คือแบบบางทีที่เราใช้โฟมล้างหน้าบางอันน่ะ เรารู้สึกว่าแบบล้างไปแล้วหน้ามันตึงเอียดเลยอะคือถ้าพอล้างเสร็จแล้วไม่รีบทาครีมมันหน้ามันแห้งมาก แต่ว่าตัวเนี้ยคือไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนั้นนะ ล้างแล้วหน้าก็ยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ เอ่อแล้วก็แถมนิดนึงตอนเช้าปกติเตยจะไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ เตยจะใช้เป็นอันนี้นะคะ เป็น CeraVe นะ เป็น Hydrating Facial Cleanser นะคะ ซึ่งตัวนี้อ่อนโยนกับผิวมากๆ ตอนเช้าที่เราตื่นมา มันไม่จำเป็นต้องใช้ cleanser ที่มันแบบ strip หน้ามากๆอ่ะ มันใช้แบบอะไรพวกนี้แค่ให้แบบเอ่อส่วนเกินครีมบำรุงมันหลุดออกไปก็เพียงพอแล้วนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยใช้แล้วแบบแทบไม่รู้สึกเลยนะว่ามันเป็นโฟมล้างหน้า มันเป็น มันเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นเจลล้างหน้าทุกคนใช้แล้วแบบหน้าชุ่มชื้นมากๆ ถ้าใครผิวแห้งนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะ เมื่อกี้ลืมพูดไปเลยนะคะ คือบางวันที่เตยรู้สึกว่าแบบแต่งหน้าหนักมากๆอย่างเงี้ยนะ เตยก็จะใช้ตัวนี้ร่วมด้วยนะ ตัวนี้คือ Foreo Luna Mini สอง นะคะ คือจริงๆเพื่อนๆทุกคนก็อาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องล้างหน้าที่มันสั่นด้วย supersonic คือแบบสามารถล้างหน้าได้สะอาดกว่ามือเรากี่ร้อยเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือบางวันนะเตยก็จะใช้ตัวนี้ร่วมไปด้วยนะ เพราะว่าแบบบางทีเราแต่งหน้านานๆสักแบบแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงอ่ะ คือเตยรู้สึกว่าแบบแค่ล้างมือมันคงไม่สะอาดอ่ะ ก็เลยจะใช้ตัวนี้ร่วมด้วยนะคะ อันเดี๋ยวไปเจอในห้องน้ำค่ะ ตอนนี้นะคะเข้ามาในห้องน้ำแล้วนะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นด้วยตัว Nivea ที่เป็น Micellar ก่อนนะคะ ก็จะเทให้น้องเขาแบบชุ่มๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ปั๊บเข้าไป เขาก็จะหลุดออกมาโดยที่เราไม่ต้องดึงนะ เห็นไหมทุกคน เนี่ยหน้ามันก็จะเหี่ยวไปอีก เสร็จแล้วก็ที่ปากด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็ จะต่อด้วยตัว Clean It Zero นี้นะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้นะ แล้วก็ นวดไปเลยค่ะ ทั้งหน้า ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าแบบรองพื้นมันหลุดออกมาเนาะ แล้วก็เอามือถูๆตรงนี้นิดนึง เพราะว่าเตยมีปัดมาสคาร่าไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะล้างน้ำต่อเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาต่อที่โฟมล้างหน้านะ เดี๋ยววันนี้จะใช้ Foreo ด้วยนะคะ วิธีใช้ Foreo นะก็คือทำให้เครื่องเขาเปียกเนาะ แล้วก็กดปุ่ม Turn on แล้วก็ใช้ได้เลย นี่ก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่พร้อมกับขั้นตอนต่อไปสามารถทาครีมได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เตยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ